ตั้งแต่วันพรุ่งนี้แกต้องไปช่วยงานพ่อที่มหาลัยเอาเอกสารพวกนี้ไปอ่าน แล้วเดี๋ยวพ่อจะให้ลูกน้องมาช่วยสอนงานให้
พริมไม่ทำค่ะ
ถ้าแกไม่ทำแล้วใครจะทำ แกเป็นลูกแกก็ต้องทำ หรือแกอยากจะเห็นธุรกิจครอบครัวชิบหายไปต่อหน้าก่อนแกถึงจะพอใจ
พริมอยู่ที่นี่แค่จะจัดการเรื่องพินัยกรรมค่ะพอเรื่องทุกอย่างจบพริมจะกลับอังกฤษ
แกนี่มันเนรคุณจริงๆเลยนะ คือการที่ได้เห็นพ่อแม่ลำบากไม่มีจะกินมันทำให้แกมีความสุขมากใช่ไหม
ถ้าพ่อจะวกมาด่าพริมเรื่องนี้อีกอะพริมไม่อยากฟังแล้วค่ะพริมเบื่อ
ท่าทางแกจะเกลียดพ่อเกลียดแม่ตัวเองมากเลยนะถึงได้พยายามหนีจากพวกฉันไปตลอดเวลา
พริมไม่เคยเกลียดพ่อกับแม่เลยนะคะ
และการที่แกหนีไปอยู่ต่างประเทศไปอยู่เมืองนอกใช้ชีวิตสุขสบาย ไม่สนใจครอบครัวนี่มันหมายความว่าไง ตอนที่แกไปเนี่ยนะ ฉันก็โอเค เพราะว่ายังมีพอลอยู่ แต่สุดท้ายมันก็หนีไปคนหนึ่ง ฮะ เพราะมันเอาอย่างแกไง มันเห็นว่าแกทิ้งพ่อทิ้งแม่ได้ ทำไมมันจะทำบ้างไม่ได้ เพราะแก ครอบครัวเราถึงเป็นแบบนี้ไง
พ่อต้องการอะไรพ่อพูดมาเลยดีกว่า
ถ้าแกไม่อยากทำงานที่มหาลัยแกก็ไปตามพอลกลับมา เพราะอย่างน้อย ฉันก็ได้มีพอคอยดูแลทั้งฉันทั้งแม่ตอนแก่ แต่ถ้าแกตามมันกลับมาไม่ได้ ฉันจะทำทุกอย่างให้แกต้องอยู่ที่นี่ โดยที่ฉันไม่สน ว่าแกจะเสียใจหรือจะเจ็บใจแค่ไหน แต่ฉันจะทำทุกอย่าง เพื่อให้แกไม่กลับไปใช้ชีวิตเห็นแก่ตัวแบบนั้น และนี่เป็นการเตือนครั้งสุดท้ายจากฉัน คนที่เป็นพ่อแก
โอ้ยวุ่นวายเป็นอะไรชอบตีกันเอง หาเรื่องให้ฉันเซ็งโอ้ยวุ่นวายนี่แหละนะครอบครัวฉันเอง ก็รักเป็นเรื่องของคนสองคนเท่านั้นไม่ใช่เรื่องของใครรักต้องมาจากคนสองคนเท่านั้นต้องมาจากหัวใจขอสักทีได้ไหมไม่ต้องบังคับไม่งั้นคงวุ่นวาย Oh my god พอได้เจอเธอฉันก็เริ่มอบอุ่นหัวใจ